ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
แหมมาดมาดมันต้องอย่างนี้ครับท่านนะมทบภาคสองนะท่านไปลงคุยกับทหารกัมพูชาด้วยมาดท่าทางอย่างตึงชาวเน็ตบอกแหมท่านอย่างตึงเลย <laughs> ท่านอย่างเอาอะครับเออเนี่ยมันต้องอย่างนี้ยกนิ้วให้ มันต้องดูคุยด้วยท่าทางที่แบบเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านว่า นักเลงพอสมควรดูท่านเลยดูทรงท่านนี่เหมือนจะเอาเรื่องอะนะ เออเหมือนจะเอาเรื่องอะนะท่านบอกเธอก็ นะดูแลดีๆกันนะอย่าให้มีเรื่องนะฮะ <laughs> ทรงเนี้ยทรง ทรงแบบนักเลงจริงอะนึกถึงลุงตู่เลยว่ะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าทหารต้องมีมาด เออ นะครับไม่ใช่ไปอ่อนดอยอ่อนดอยให้เขาชี้หน้าให้เขมรชี้หน้าอะไร นะเนี่ยถ้าอ่อนดอยนะเป็นไง เดี๋ยวมันก็มาร้องเพลงชาติอีกจริงๆต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรปักป้ายประกาศเลยนะท่านผู้ชม กฎกติกา นะหนึ่งนะเขียนไปเลยปักป้ายเตือนไปเลยอันนี้แอดมินขอเสนอไอเดียนะท่านหมอท่านท่าน ท่านทหารก็กรุณาเอาไปพิจารณากันแล้วกัน ท่านต้องปักป้ายเตือนเลยนะครับ นะกฎกติกานะหนึ่ง ห้ามแสดง ร้องเพลง นะอะไรที่ เป็นเกี่ยวกับเพลงชาติอะไรเงี้ยห้ามถือธงชาติอะไรเงี้ย นะเขียนไว้เลยห้ามแสดงสัญลักษณ์ของประเทศชาติอื่น นะ สองนะ ห้าม ทำกิจกรรมใดๆนะเพื่อแสดงออกถึง นะสัญลักษณ์ของประเทศชาติอื่นอะไรเงี้ยนะ ทำไปเลยท่าน นะเขียนป้ายประกาศตัวใหญ่ๆห้ามอะไรเนี่ย ป้ายเตือนอะไรตัวใหญ่ๆไปเลยแล้วก็ปักธงชาติไปเลย นะครับปักธงชาติไทยไปตรงนั้นแหละตรงปราสาทเมืองธมแหละปักไปตรงกลางไปเลยให้รู้ว่านี่แหละของไทย เออกล้าไหมล่ะ เขมรมันจะกล้ามาเคมอีกไหมล่ะ เออใช่ไหม ง่ายๆวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆท่านผู้ชม ไปปักธงชาติอันใหญ่ไปเลยธงชาติเสาธงอันใหญ่อ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ชักธงชาติทุกหกโมงเย็นหรือแปดโมงเช้าก็ไปชักขึ้นชักลงนั่นแหละ เออนี่แหละ นะครับรู้ยังทหารมีไว้ทำไมพิธามรู้ยังเนี่ย นะ ถ้ายกเลิกทหารอะไรเนี่ยแล้วมึงไปชูสามนิ้วเขาก็จะกลัวไหมล่ะ เออ นะครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นของไทยอยู่แล้วอ่ะดินแดนไทยอยู่แล้วอ่ะทำไมจะปักธงชาติไม่ได้ทำไมจะเขียนป้ายประกาศไม่ได้เกรงใจใครหรือเปล่า นะเกรงใจไอ้แมวเปล่าเกรงใจฮุนเซนนะเปล่า เออ นะไม่ต้องไปเกรงใจมันเกรงใจทำไมวันนี้คนไทยนี่ดินแดนไทย นะครับเอาเลยนะท่านนะใครก็ได้ฝากช่วยแชร์ถึงท่านหน่อย นะฝากถึงท่านผบทบหน่อย ไปปักธง ทำธงชาติไทยใหญ่ๆเพื่อชักธงขึ้นสู่ยอดเขาร้องเพลงชาติทุกแปดโมงเช้าเปิดเพลงชาติทุกหกโมงเช้าแล้วก็หกโมงเย็นอ่ะ เออ ชักขึ้นชักลงอยู่นั่นแหละให้มันรู้ไปเลย ไม่ยากนะครับทหารก็เข้าเวรอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอก็ให้ทหารชักธงขึ้นชักธงลงอยู่นั่นแหละ เออ ใช่ไหม หรือไม่ก็ไม่ต้องชักธงกับธง ให้ตลอดเวลาไปก็ได้ เออ นะครับ นะแล้ว มันต้องอย่างนั้นแล้วมันต้องอย่างนั้นนะฮะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ